เธอทำไมตัวเธอถึงดำดำ <laughs> โอ้ยโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้นะครับ Minecraft Pocket Edition นะครับ 0.15.2 นะครับก็ได้ออกมาแล้วนะครับก็ มันก็ได้เพิ่งอัปเดตนะครับเมื่อเช้านี้นะครับตอนประมาณตอนผมเข้าแถวอะไรประมาณนี้ครับแล้วผมก็มีการแจ้งเตือนปั๊บนะครับเลยผมก็กดอัปเดตเลยนะครับก็นี่ครับก็สิ่งที่มัน อัปเดตมานะครับก็คือ <laughs> มันแค่แก้บั๊กต่างๆนะครับก็ใน Play Store นะครับนี่มันจะเขียนว่า Warrior Bug Fix นะครับก็คือแบบแก้บั๊กต่างๆมากมายนะครับก็นี่ก็เรื่องแก้บั๊กนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันแก้บั๊กอะไรบ้างนะครับก็ลองมาดูกันได้ครับเผื่อแบบใครเล่นแบบประจำนะครับอาจจะเล่นแบบ Survival อาจจะเล่นแบบ Survival ตลอดแล้วแบบรู้ว่ามันมีบั๊กอะไรบ้างก็ว่ามันแก้อะไรก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะครับโอเคก็นี่ก็เป็น 0.15.2 นะครับเซิร์ฟก็เล่นได้ปกตินะครับก็ไม่ต้องอัปเดตเซิร์ฟอะไรทั้งนั้นก็ดีแล้วครับผมก็จะได้ไม่ต้องลำบากด้วยเนาะก็เข้าได้ปกตินะครับนี่ก็เป็นเซิร์ฟของผมนะครับก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง IP ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวสอนเข้าเลยดีกว่านี่ครับก็วิธีการเข้าเซิร์ฟนะครับก็คือเรานะครับต้องล็อกอินด้วยนะครับต้องล็อกอินกับ Xbox ด้วยนะครับพอล็อกอินปั๊บสมัครเสร็จอะไรแล้วก็นี่ครับให้เรานะครับมาตรง friend นะครับแล้วก็กดนะครับกดตรงเนี้ยเนี่ยปุ่มนี้ครับกดไปแล้วก็ name นะครับก็ใส่ชื่อเซิร์ฟไปเช่น เป็น Server ของผมก็อาจจะ Server แบบนี้ก็ได้แล้วก็ใส่ IP ไปครับเซิร์ฟของผมก็ sv1.orangecraft.cf นะครับแบบนี้ Port 19132 แบบนี้ครับแล้วก็กด add server แบบนี้นะครับนี่มันก็จะได้ครับอันนี้ผม add แล้วก็เดี๋ยวผมขอลบดีกว่า เวรกรรมเครื่องค้าง โอ้โหก็มันน่าจะเป็นบั๊กนะครับอันนี้ก็แต่เวอร์ชั่นก่อนมันก็ยังบั๊กแบบนี้ครับเวอร์ชันนี้ก็ยังบั๊กเลยก็ เขาน่าจะยังไม่ได้แก้นะบั๊กนี้เนาะโอเคก็นี่ก็อาจจะรู้บั๊กแล้ว <laughs> ยังบั๊กนี้ยังอยู่นะครับโอเคครับก็ลองเข้ากันได้นะครับพอเข้าไปปั๊บนะครับมันก็ต้องมีการสมัครอีกนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการสมัครด้วยเลยดีกว่าสรุปมาโปรโมทเซิร์ฟหรือนั้นวะเนี่ยก็กดเข้าไปครับกดเข้าเซิร์ฟนี่แบบนี้ครับ นี่ครับถ้าเข้าครั้งแรกนะครับมันจะให้ register นะครับก็คือการสมัครนะครับก็ให้เราทับ register นะครับนี่ตามข้างบนเลยครับแล้วก็ตามด้วยรหัสนะครับเช่น1 2 3 4 5อะไรประมาณนี้นะครับอย่างน้อย6ตัวก็นะครับ1 2 3 4 5 6แบบนี้นะครับ นี่ครับแค่นี้ครับก็จะสามารถเล่นได้แล้วนะครับนี่ก็แค่นี้ครับ ถ้าเข้าครั้งต่อไปนะครับให้เรานะครับพิมพ์ทับ login นะครับนี่แบบนี้ ถ้าออกเข้าใหม่ใช่ไหมล่ะเนี่ยครับมันจะเปลี่ยนเป็น login นะครับก็คือให้เราทับ login แล้วก็พิมพ์รหัสไปนะครับก็คือที่เราสมัครเมื่อกี้ก็คือ 1 2 3 4 5 6 แบบนี้นะครับ แค่นี้ครับก็สามารถเล่นเซิร์ฟของผมได้นะครับก็วิธีการสมัครแบบเดียวกันนะครับรหัสจะเชื่อมกันหมดนะครับทุกเซิร์ฟนะครับที่เป็นของผมนะครับรหัสจะเชื่อมกันหมดก็ สมัครที่เดียวก็เชื่อมกันทุกเซิร์ฟเลยครับนี่ IP พวกนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับโอเคครับก็เรียมนะครับก็ยังเล่นได้ปกตินะครับก็ไม่น่าจะมีอัปเดตอะไรนะครับก็ของก็ไม่น่าจะมีนะ เนาะ ว่าปะ ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่มันบอกว่าแค่แก้บั๊กเนาะก็ยังไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มนะครับโอเคครับก็ถ้าใครครับเล่นเซิร์ฟไม่ได้ครับแบบใครใช้ 3G อะไรแบบนี้ครับแล้วมันบอกว่าให้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับแนะนำให้มาเปิดตรงนี้ด้วยครับ use อะไร cellular data อะไรนะครับนี่ก็นี่ครับให้กดเปิดนะครับแล้วก็เนี่ยกดโอเคครับแค่นี้ครับเราก็จะสามารถเล่นเซิร์ฟโดยใช้ 3G หรือ 4G ได้แล้วนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับลิงก์นะครับก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับก็ไปโหลดกันได้ครับกดลิงก์ไปครับรอ5วินะครับแล้วก็กดข้ามตรงมุมบนขวานะครับก็จะเจอลิงก์โหลดนะโอเคครับสำหรับวันนี้ครับใครชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายโอ้โห เสียงแหบ <coughs>